ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง ลูกพูดโกหก พ่อแม่แก้ได้กับวิธีรับมือเด็กชอบโกหก เหตุผลที่ลูกต้องโกหก คือ 1. โกหกเพื่อปกป้องตนเองเมื่อทำผิด 2. โกหกเลียนแบบผู้ใหญ่ 3. โกหกเรียกร้องความสนใจ 4. เสริมเติมแต่งเรื่องราวตามจินตนาการ สำหรับวิธีแก้ไขนิสัยชอบโกหกของลูกนั้น สามารถแก้ไขได้ดังนี้ครับ 1. พูดคุยกับลูกด้วยเหตุผลอย่างตรงไปตรงมา 2. เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก 3. สร้างความไว้วางใจให้แก่กัน 4. สอนให้ลูกๆรู้จักการแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องโกหก 5. ชมเชยบ้างเมื่อลูกพูดความจริงและซื่อสัตย์แม้ว่าลูกทำผิด 6. สอนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีของสังคม การสนับสนุนให้ลูกพูดแต่ความจริง เป็นการแก้ไขปัญหาลูกพูดโกหกได้ดีที่สุด โดยเริ่มที่พ่อแม่พูดความจริงและซื่อสัตย์ต่อตนเองเสมอ ไม่ลงโทษเมื่อลูกพูดความจริง แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่เคารพในความจริงที่ลูกพูด แม้ว่าความจริงนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีบ้าง แต่เราจะช่วยกันแก้ไขปัญหา โดยไม่ใช้วิธีการโกหก เพื่อปกปิดความผิดนั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการสตรี และสถาบันครอบครัว โทร 02 659 6762 ถึง 3 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด